มาดู ความแตกต่างโชคดีที่บ้านสูงครับตอนนี้ระดับพื้นบ้าน น้ำตรงนี้แห้งแล้วนะ แต่น้ำในครัวยังมีอยู่ นี่กำลังเดินไปที่ครัวนะครับ ยังมีระดับน้ำในครัวอยู่นะครับ ยังมีระดับน้ำอยู่นะครับ ไม่น่า <coughs> นะครับ ไปดูที่ ข้างนอกนะครับเนื่องจากบ้านผมสูงนะครับระดับน้ำในบ้านก็เลยแห้งอยู่ แห้งแล้วบางส่วนบางพื้นที่แต่ โอ้โห ข้าวของก็เสียหายไป พอสมควร นี่คือระดับหน้าบ้านนะครับจะเห็นว่า น้ำยาง ไม่ใช่ละ อันนี้ตรงบริเวณโรงรถนะครับรถเหลืออยู่คันนึง เอาออกไปไม่ได้ติดทำนบ ฮะ นี่ครับบริเวณโรงรถยังมีน้ำนะครับตรงนี้ก็ประมาณ ตะตุ่ม วันนี้วันที่2 ธันวา นะครับ ตรงนี้ประมาณตะตุ่มนะครับ เราไปดูที่บ้านกัน ข้างนอกนี้โอ้วันนี้ใส่บูสั้นด้วย ตรงนี้ลงไปลึกกว่านี้ไม่ได้นะครับบูสั้น ตรงนี้ ประมาณเลยตาตุ่มมาประมาณคืบหนึ่ง นะครับ หวยจะออกไหมงวดหน้าบ้านครูเนี่ย สภาพน้ำภายนอกยังสูงอยู่นะครับเนื่องจากพื้นบ้านผมสูง สูงกว่าถนน ก็เลยเป็นเช่นชนี้แหละ น้ำเริ่มดำเหม็นนะครับ ไม่ใช่เริ่มเหม็นมานาน สองมือนี้ <laughs> ที่กู้บ้าน โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นชุดเอี้ยมหมีครับถึงจะ ออกไปลุยได้คู่นี้ลุยไม่ได้ครับน้ำเข้าฉี่หนูระบาด จับหนูได้อีกเพียบถ่วงน้ำแม่งหมดละ โอเค ถึงแม้ว่าน้ำในบ้านจะ แห้งแล้ว ตอนนี้ก็เหลือผมกับลิชี่นะครับทำอะไรมันก็ ช้าๆเก๊ๆกังๆแต่ น้ำในบ้านแห้งแล้วแต่ข้างนอกยังลึกอยู่ ก็ ยังเดินทางอะไรก็ยังลำบากกันอยู่ บ้านหลังอื่นก็ยังไม่แห้งนะครับชั้นหนึ่งเพราะว่าพื้นที่เตี้ยกว่าผม โอเค จบรายงานแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ